สวัสดีพี่น้อง ไปปสิพาเกลือไก่ เขาฝนสาดใส่ ไปเกลือไก่ ปุ่น ปุ่น แลนมาใส่พร้อม มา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 เอาโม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  ปัดไก่เจ้าของมาดิ เบิ่งมันแลนใส่เลย เบิดเข่าหลายแสนละ บ่มีไก่เจ้าของพอโต เลี้ยงมารุ่นนี้รุ่นที่สี่แล้ว เลี้ยงมาแต่ตัวเท่ากำปั้นแต่น้อยๆ ต้มซาบ่